ซาร่าโฮเลอร์ลงคลิปใหม่ล่าสุด คนบันเทิงแฟนๆยินดีกันเพียบ สวัสดีครับคุณผู้ชม ก่อนจะไปชมคลิปกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม หลังจากที่นักร้องและนักแสดงสาวอารมณ์ดี อย่างซาร่านารินโฮเลอร์ หรือซาร่า เอ เอฟ นั่นเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในคนบันเทิงที่ถูกโยงปมข่าวลือว่าดาราท้องใกล้คลอดแต่ไม่มีใครรู้ ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตจากคลิปที่เจ้าตัวไปออกรายการรายการหนึ่ง ซึ่งดูว่ามีหน้าท้อง บวกกับพักหลังๆดูอวบขึ้น แต่นักร้องสาวเองก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหว หรือให้สัมภาษณ์กับประเด็นดังกล่าวนั่นเอง แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมา ซาร่าได้โพสต์ตัวอย่างคลิปที่จะลงในช่อง ยูทูบ ของตัวเอง เป็นคลิปที่เจ้าตัวกำลังจะล้างผักเพื่อจัดใส่ในตู้เย็นนั่นเอง และแฟนหนุ่มก็เข้ามากอดอย่างละมุนนั่นเอง พร้อมกับแคปชั่นว่า Wake Prep Reveal Hashtag YouTube Hashtag Sarah Baby และจากคลิปนี้เองก็ทำให้คนบันเทิงและแฟนๆ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับซาร่าอย่างมากมาย และในขณะเดียวกัน ซาร่าก็ได้ลงคลิปใน ไอ จี Story กำลังพูดคุยกับแฟนหนุ่ม โดยซาร่าได้ถามทำนองว่าเราควรบอกพวกเขาไหม ก่อนที่ทางด้านแฟนหนุ่มจะถามกลับว่าบอกอะไร ซึ่งทางด้านซาร่าก็บอกว่าเรื่องที่เราจะเปิด ซึ่งฝ่ายชายได้ตอบว่าเราควรจะเปิดเผยกับพวกเขา จากนั้นซาร่าก็ได้บอกให้ไปติดตามช่อง ยูทูบ นั่นเอง ซึ่งเป็นคลิปเต็มที่ซาร่าได้ล้างผักหลายชนิดที่ซื้อมาเก็บเข้าตู้เย็น ซึ่งมีความยาวประมาณ สี่จุดสี่ศูนย์ นาทีนั่นเอง โดยหลายคนได้สังเกตรูปร่างที่เปลี่ยนไปของซาร่า ท้องดูนูนชัดเจน ทำให้มีแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเช่นกัน ซึ่งอย่างไรก็ตามคลิปนี้จะเป็นการเฉลยเรื่องข่าวดีที่หลายๆคนกำลังสงสัยอยู่หรือไม่ คงต้องรอฟังยืนยันจากเจ้าตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งสำหรับสาวซาร่านั้นได้เปิดตัวคบหากับแฟนหนุ่มจากแอชจอร์แดน แรปเปอร์นักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ชาวอเมริกันมาได้ปีกว่า และยังเคยเปิดใจพูดคุยถึงอนาคตร่วมกันมาสักพักแล้วนั่นเอง ซึ่งเอาเป็นว่าทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยเช่นกันนะครับ